ล่าสุดขึ้นแท่น100 ล้านแล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจครับ จริง ๆ แล้ว ตอนที่เริ่มทำหนังเรื่องนี้หลานม่าก็ ไม่ได้มองว่ามันจะมาไกลขนาดนี้นะผมว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้เป็น พูดว่ายังไงดีอะ
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นหนังแบบ ใช่อะไรขนาดนั้นผมว่ามันเป็นหนังที่มันธรรมดาเรียบง่ายอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่ามันก็ อย่างที่ทุกคนก็อาจจะได้ดูอะไรเงี้ยมันเป็นหนังที่เต็มไปด้วย ความธรรมชาติ ความจริงแล้วก็สัจธรรมของสถาบันครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่หมายถึงว่า คนให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากขนาดนี้เหมือนกับที่ผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนแล้วก็รวมถึง พี่ๆทุกๆคนอะไรเงี้ยที่ทำงานงานนี้ก็ตั้งใจแล้วก็ให้คุณค่ากับมัน
ก็เราคาดคิดไหมครับแค่4 วันทุกอย่างรายได้ของเรามันก็มาแบบเป็นร้อยล้านแบบเร็วมากเลย
โอ้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลยจริงๆแบบไม่ได้คิดอย่างที่บอกเลยคือจริงๆไม่ได้คิดถึงเรื่อง ตัวเลขเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ความฟินของผมมันคือการที่ผมได้ทำงานที่ผมรู้สึกว่าผม happy แล้ว สำหรับผมมันจบตั้งแต่ผมทำงานงานนี้จบแล้วอะหลังจากนี้คือคนดู จะ มีความสุขกับมันหรือว่าเข้ามาดูหรือได้อะไรไปจากมันมากน้อยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นกำไรแล้วซึ่งหมายถึงว่าเรื่องนี้อาจจะแบบ กำไรมากกำไรมากในเชิงความรู้สึกนะไม่ได้ทางเงิน
เราได้เช็ค feedback ไหมว่าแฟนๆออกมาแล้วร้องไห้กันทุกคนเลย
ก็มีดูเรื่อยๆมีดูเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้ว ทางพี่ๆที่ทางทีมหลานม่าอะไรเงี้ยพี่พัฒน์ผู้กำกับหรือว่า พี่ๆทีมนักแสดงอะไรเงี้ยทุกๆคนรวมถึงพี่ๆทีมเบื้องหลังแล้วก็ทีม Billkin Entertainment ทุกคนก็จะคอยอัปเดตอยู่ตลอดแล้วผมก็จะมีดูอยู่เรื่อยๆเลยครับ
เราดีใจไหมที่แบบว่าเฮ้ยหลายๆคนอยากกลับไปแบบกลับบ้านไปหาอาม่าอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดู
นึกถึงครอบครัวเป็นหลักอะไร
ภาพยนตร์แล้ว
ดีใจดีใจผมรู้สึกว่า ที่สุดของผมมันคือการที่หนัง หรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งอะนอกจากมันจะเป็นงานที่ ให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานอะไรเงี้ยมันจะเป็นงานที่มันให้ คุณค่าอะไรกับตัวเราอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า สำหรับส่วนตัวผมนะกับงานเนี้ยผมรู้สึกว่าการที่ผมทำงานเนี้ยผมได้ เครื่องเตือนใจแล้วก็หมายถึงว่า ต้นตะกอนของความคิดอะไรหลายๆอย่างในตัวชีวิตผมเองอะไรเงี้ยที่ผมกลับไป ทบทวนกับชีวิตตัวเองในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่เหมือนว่าทุกๆคนเข้าไปดูแล้วก็ได้ความรู้สึกอะไรคล้ายๆกันแล้วก็หมายถึงว่าต่างคนก็ต่างไปตีความแล้วก็เอาไป relate กับ ชีวิตของตัวเองแล้วก็ไปต่อยอดตะกอนเนี้ยในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
หายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าถ่ายทำมาค่อนข้างจะนานแล้วก็มีความกดดันเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ด้วย
ครับก็หายเหนื่อยนะหายเหนื่อยดีใจมากดีใจมากๆแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้าโรงภาพยนตร์มาดูหลานม่านะครับ
ยังไม่ถึงเดือนด้วย
ก็ดีใจดีใจจริงๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะฝากทุกคนให้ไปดูด้วยใครที่ดูแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทีมงานทุกคนครับ
หวังสัก200 ล้านไหมครับถ้าเกิดเดือนหนึ่ง
บ้าพี่
คิดมีคิดไหมมีคิดไหมสำหรับตัวบิวกิ้นอ่ะ
ฮะ
ก็คิดหน่อยเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มันร้อยแล้ว
บ้า
เออ
บ้านะ
บ้าน บ้านนี่คือเอาวักถึง200
ผม อะไรนะ บ้า
เออ
อะไรนะฮะ
ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่
ก็ผมว่า อย่างที่บอกเลยจริงๆหมายถึงว่าเรื่องตัวเลขอะสำหรับผมมันไม่ได้มีผลอะไรกับผมเลยหมายถึงว่ามันเป็นแค่
ที่ตัวเลข อืม
KPI ของความรู้สึกที่ดีของผมเท่านั้นเองกับทีมงานทุกๆคนนะผมว่าการที่คนเข้ามาดูคนมาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับ สิ่งที่เราพยายามจะสอดแทรกลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้หรือคุณค่าที่เราพยายามจะสร้างในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ มีคนที่ได้รับคุณค่าจากมันจริงๆอะไรเงี้ยก็ ไปไกลได้เท่าไหร่ก็ มันเป็นความดีใจในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
แต่เรียกพระเอกร้อยล้านได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
แต่เรียกพระเอกร้อยล้านได้ใช่ไหมครับ
โอ้ย
เฮ้ยเขินไหม
บ้านะ บ้าพี่
เขินเขินไหมเขินไหมเขินไหม
ฮะ ก็เขินนะบ้า
ต่อไปมีฉายาแล้ว
เออ
เหรอ
ฉายาบิวกิ้นพระเอกร้อยล้าน
บ้า
มันไม่ต้องว่าแล้วว่าจริงแล้ว
อะไรนะฮะ ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงฮะก็
เออ
ต้อง
ก็ยิ้มรับก็ยิ้มรับ
จำใจยอมรับจำใจยอมรับไปใช่
เออ อืมแต่ญาติเราเยอะมากเลยนะครับ
จริง support
ญาติเราปิดโรง450 คน
โอ้ก็จริงๆมีญาติๆแล้วก็มีเหมือนกับว่า เพื่อนๆคุณพ่อเพื่อนๆอาม่าหรือเพื่อนๆของญาติๆด้วยครับหมายถึงว่าในนั้นไม่ได้แบบไม่ได้เป็นญาติทุกคนก็จะมีคนที่เป็น แต่ว่าก็จะเป็นคนที่สนิทคือผมก็จะรู้จักทุกๆคนเลยเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุ้นเคยกากีนังกันทั้งนั้นเลยครับ
เออ450 คนนี้คือเช็คชื่อมาครบ
ก็คบบ้างเติมตอนวันงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเติมเลย เออ
มีคนเขาแซวว่ารู้จักกันหมดไหมญาติอ่ะ
อ๋อถ้าญาติรู้จักหมดครับแล้วก็จะมีส่วนที่อย่างที่บอกคือเป็นเพื่อนของ อากงอาม่าป้าป้าอีอาโกอาเจกอะไรอากูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บางคนก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ได้เห็นรูปเฮ้ยเขามาดูด้วยเลย
แต่คนแซวว่าตอนนี้บิวกิ้นกลายเป็นชื่อนามสกุลว่าบิวกิ้นญาติเยอะ
บิวกิ้นญาติเยอะ
เออ
จริงๆครับ
จริงใช่ไหม
บิวกิ้นญาติเยอะครับ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของญาติเราที่ไปดูเขาก็เสียน้ำตากันเยอะขนาดไหนครับ
ผมว่า มันเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกมันเหมือนกับ สารคดีแบบวัฒนธรรมคนจีนแต้จิ๋วอะไรอย่างเงี้ยในไทยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า อันนี้ไอ้มุมนั้นนะผมว่ามันจะเป็นมุมที่ทำให้เขาแบบตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าด้วยความที่ ภูมิหลังของตัวละครมันมีความที่ คล้ายกับตัวตนเขาหรือว่าครอบครัวเขาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกหมายถึงว่า บางคนที่เป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนของญาติๆอะไรเงี้ยเขาบางคนก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต่หมายถึงว่าผมว่า เรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราทุกคนก็ เข้าถึงแล้วก็เข้าใจ บริบทของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้หรือว่ารายละเอียด ต่างๆของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อย่างดีอยู่แล้ว
แล้วน้องพีพีว่าไงบ้างครับได้ไปดูเช็ค feedback ถามหรือยัง
น้องพีพีอ่ะน้องพีพีเขาก็
เฮ้ยน้องพีพี อันนี้ได้
คอยแบบให้กำลังใจอยู่ตลอด
เออเขาว่าไงบ้างเขาได้ดูบ้างไหม
ได้ดูวันรอบกาล่าเลยครับใช่
เออ แล้วเป็นไงเป็นไงเขาชมเขาชื่นชม
เขาก็ร้องไห้น้ำตาอย่างนี้นะ
เออเราอยากไปซับด้วยเลยไหม
อะไรนะ
<laughs>
ไม่ต้องซับหรอกให้มันเรียนรู้ซะบ้าง
เออ
เนี่ย เราเล่นเราเล่นเราเล่น ก็ เขาก็ภูมิใจแหละหมายถึงว่าเขาก็พอจบหนังเนี่ยเขาก็มาคุยว่าเขาก็ ยินดีกับทุกความสำเร็จของกันและกันอยู่แล้วครับ
เขาแซวเรายังว่าเราเป็นพระเอกร้อยล้าน
อะไรนะฮะ
เขาแซวเรายังพระเอกร้อยล้านเราขิงเขายัง
เขาไม่แซวผมหรอกเขาไม่แซวผมหรอก
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิไม่รู้รอบหน้าเดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์สื่อเขาจะพูดออกมาหรือเปล่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ยินนะยังไม่ได้ยิน
เออเดี๋ยวต้องรอดู เออ แต่พีพีไม่ได้แซวตอนนี้แต่ว่าสกายแซวแบบว่าเป็นเออใช่สกายแซวว่าญาติบิวกิ้นเยอะกับคนที่เป็นเพื่อนในชีวิตผมอีก
ญาติใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็สกายเขา <laughs>
ไปปอบยังไปปอบยัง
เขา แบบเขาเป็นคนพูดน้อยไงเขาเป็นคนพูดน้อย
เออไปปอบยัง
อะไรนะ
ไปปอบสกายยัง
ก็ยังไม่ได้ไปปลอบเลยไม่ได้เจอเลยฮะแต่ก็คิดถึงนะคิดถึงสกาย
<laughs> เออ ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับดีใจไหมที่ตัวเองได้ถ่ายทอดบทบาทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากนะครับดีใจมากๆยิ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ ก่อนที่หนังจะเข้าโรงอะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากแล้วก็ ภูมิใจกับหนังเรื่องนี้มากเพราะว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกเลยมันเป็นเรื่องของ หนึ่งคือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เราเข้าใจมันเป็นอย่างดี สองคือมันเป็นเรื่องที่ เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่า มันได้ให้คุณค่าให้ความรู้สึกให้ตะกอนอะไรกับเราแล้วเราก็อยากจะส่งต่อ ความรู้สึกเหล่านี้ผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนที่ได้ดูอ่ะได้ความรู้สึกนี้กลับบ้านไปด้วยเช่นกันแล้วก็ดีใจที่ผมได้ทำงานกับ ทีมงานทุกๆคนนะผมว่าอีกประเด็นหนึ่งคือบรรยากาศในการทำงานอะไรเงี้ยมัน happy มากแล้วก็ทุกๆคนก็ตั้งใจทำงานในบทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองในทุกๆฝ่ายรวมมาเป็นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่
ครับ
ประกอบไปด้วย ตัวตนของคนหลายๆคนมากๆที่เป็นส่วนแต่ละส่วน
อืม
หนังเรื่องนี้มีโอกาสได้ไปฉายต่างประเทศให้แฟน
inter fan inter fan ว่า
ก็ จริงๆผมเห็นเขามี schedule ของต่างประเทศมาบ้างนะครับแต่ว่าเห็นว่าจะเป็นช่วงถัดไปหลังจาก ฉายในประเทศไทยอะไรเงี้ยแต่ผมว่า ทาง GDH เขาก็หาโอกาสแล้วก็หาสถานที่ที่จะพาภาพยนตร์ไปออกไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
แล้วสงกรานต์มี plan อะไรยังครับหรือว่าทำงานครับสำหรับตัวบิวกิ้นเอง
สงกรานต์ก็ไปกับที่บ้านเนาะผมไปเที่ยวกับที่บ้านทุกๆปีก็จะไปกับที่บ้าน
อ๋อ ไปสาดน้ำพี่พีหรือยังจ๊ะ
อะไรนะฮะ
สาดน้ำพี่พีหรือยังเขาเป็นนักสงกรานต์ด้วยนะปีเนี้ย
หรอ
ใช่เขามีงานออกเขามีงานออกครับผม
พีพีเหรอสาดน้ำใส่พีพีเหรอ ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเขาจะ เสียน้ำตา
แต่ถือว่าบิวกิ้นก็ได้พักผ่อนกับครอบครัวไปในตัวเลยใช่ปะ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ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 